How To ปฏิรูปการศึกษาไทย
การศึกษาที่วางพื้นฐานเป็น Active Learning พัฒนากระบวนการที่จะตอบโจทย์เป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติในแต่ละตัวได้ ทั้งหมดนี้อยู่ที่กระบวนการทั้งหมดเลยครับ มันเกิดขึ้นไป มันจะตอบโจทย์ไปในแต่ละขั้นในแต่ละ step และสามารถกลายเป็นความรู้ขั้นสูงระดับ concept ระดับหลักการ ระดับทฤษฎี ระดับปรัชญา ซึ่งเชื่อมโยงขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้เด็กเป็นผู้ผลิต เด็กเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่เด็กเป็นผู้ฟัง เพราะในระบบดิจิตอลมีหลายคนพูดเหมือนกัน ว่าดิจิตอลมาเรียน เพราะการเอามาเรียนแบบนี้นะมันเหมือนกับเป็นการพลิกผันประเทศล่มสลายได้เลยครับ ในขณะที่ในยุโรปในตะวันตกเขาเลิกเขารู้แล้วเขาติดกับแล้วในอดีตที่ผ่านมา และประเทศที่พัฒนา AI ได้ พัฒนานวัตกรรมได้ ท่านไปดูเลย ในการจัดการศึกษาจริงๆเขาพัฒนากระบวนการคิดทั้งหมด เว้นแต่เขาจัดฉากให้เราดูเท่านั้นแหละครับ เพื่อขายสินค้าให้เราเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมว่าการที่จะกำหนดยุทธศาสตร์หรือวิธีการปฏิบัติ ควรจะดูให้รอบด้าน ศึกษาให้รอบด้าน และต้องเข้าใจมันจริงๆ ประเทศไทยนี้ไม่ยากเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก คนไทยมีพื้นฐานที่ดีมาก มีความพร้อม โดยเฉพาะสังคมพื้นฐานของเราเนี่ยเราพัฒนามาค่อนข้างที่ดีทีเดียว เพราะเด็กเนี่ยพร้อมที่จะเดินตามที่จะอยู่ที่เราจะพาไป พาเขาคิดหรือพาเขาฟัง หรือพาให้เขาทำตาม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ถ้าเผื่อว่าถ้าเราพาเขาคิดแล้วก็สร้างสรรค์พัฒนาสอดแทรกค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมเข้าไป ถักทอให้กลายเป็นตัวตนของเขาเนี่ย รับรองได้ว่าสังคมของประเทศไทยจะเป็นสังคมฐานความรู้แน่นอน